ครับก็รออยู่พอดีนะฮะตอนนี้น้องน้องเต๋าเศรษฐพงษ์ใช่ไหมพี่วันนี้
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ้าวโอเคมาแล้วนะครับ เต๋าเศรษฐพงศ์
ครับผม
ครับผมตอนนี้รออยู่พอดียินดีครับแล้วก็สวัสดีเต๋าด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่ภาคครับ
ครับผมอ้าวเต๋าทักทายชาวลพบุรีแล้วก็ชาว เอช เอฟ เอ็ม ของเราด้วยนะฮะ
สวัสดีครับผมแฟนๆชาว เอช เอส เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับผมแล้วก็สวัสดีแฟนๆชาวลพบุรีด้วยนะครับผมเต๋าเศรษฐพงษ์เพียงพอครับ
ครับผมแหมนะครับก็เป็นนักร้องที่มีความสามารถแล้วด้านการแสดงนี่ก็ไม่เป็นไม่เป็นรองเรื่องการร้องเพลงด้วยนะฮะ
ครับผม
ครับผมตอนนี้มาคุยกันนี่ตอนนี้มีผลงานใหม่ใช่ไหมฮะ
มีผลงานใหม่ครับวันนี้จะมาฝากผลงานครับ
ครับผลงานชิ้นล่าสุดของเต๋าตอนนี้เป็นเป็นผลงานอะไรครับ
ก็มีเพลงนะครับเพลงชื่อเพลงว่าสัญญารักครับ
อ๋อสัญญารักนะครับ
สัญญารักครับผมแล้วก็ประกอบภาพยนตร์เรื่องประโยคสัญญารักครับ
ครับ ครับผม อ้าวก็เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วยแสดงเองด้วยใช่ไหมเรื่องนี้
เล่นเองด้วยครับเรื่องนี้
โอ้แล้วก็ร้องเพลงเองด้วย
ร้องเองด้วยครับเล่นเองด้วย
โอ้ เอ่อผลงานการแสดงที่ผ่านมาของเต๋านี่เคยเคยเคยดูอยู่เรื่องหนึ่งรู้สึกจะเป็นภาพยนตร์เหมือนกันเรื่องเรื่องอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ายอดมนุษย์เงินเดือนครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่กับพี่ติ๊กใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับผม
ครับผมที่แบบคั่วคั่วกับโอโอซาแวงอยู่ใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ครับผมแต่ว่ามาเรื่องนี้นี่เป็นพระเอกเองเลยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับเรื่องนี้ได้รับบทนำครับ
ครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเล่าถึงเรื่องอะไรก่อนดีเรื่องภาพยนตร์หรือว่าจะเป็นเรื่องเพลงก่อนดีฮะ
ได้ครับได้ครับเอาเอาภาพยนตร์ก่อนก็ได้ฮะ
อ่าภาพยนตร์ก่อนนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวยังไงครับเต๋าครับ
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความชีวิตรักต่างวัยของผู้ชายกับผู้หญิง ก็คือผู้ชายเนี่ยอายุยี่สิบ
อ๋อ ครับ
น้อยกว่าผู้หญิงยี่สิบปีผู้หญิงอายุสี่สิบแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เป็นชีวิตผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องจริงในสังคมบ้านเราเนี่ยแหละครับก็คือแบบ
ครับ
ผู้กำกับเขาอยากจะเล่าในมุมมองของเขาในชีวิต ชีวิตของ คู่นี้เนี่ย เพราะคิดว่าหลายๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตจริง
อื
ของคนเราเลยเขาเลยหยิบมาเล่าถึงเรื่องราวความรักเกี่ยวกับชีวิตคู่ครับผม
ม ครับผมอ่าก็เป็นรักที่ต่างวัยนั่นเองนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วสุดท้ายตอนจบนี่เป็นยังไงครับ
ตอนจบแล้วฮะต้องไปดูในโรงฮะ
อ๋อ <laughs> บอกไว้นะแล้วหนังนี่เข้าฉายตอนไหนครับเต๋า
เข้าฉายวันนี้ครับวันแรก
อ๋อวันนี้วันแรกนะครับอ่าก็ไปเข้าเข้าทุกโรงภาพยนตร์หรือเปล่า
วันนี้วันแรกครับ ใช่ครับผมไปดูได้ครับ
อ้าวโอเคนะครับเรื่องราวอันนี้ก็น่าจะเป็นดราม่าใช่ไหมภาพยนตร์
โรแมนติกดราม่าครับ
อืมนะครับก็ประกบคู่กับพี่หมิวลลิตาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
อ้าวโอเคแล้วมาถึงเรื่องเพลงด้วยนะฮะซึ่งเป็นซิงเกิลล่าสุดเนี่ยนะครับเต๋าก็ร้องเองนะครับ
ครับ
ครับชื่อเพลงว่าอะไรนะ
ชื่อเพลงว่าสัญญารักครับ
สัญญารักนะครับเพลงนี้ประมาณไหนครับในเรื่องของเนื้อหาต้องเกี่ยวข้องกับภาพยนตร์อยู่แล้ว
เนื้อหาใช่ครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยผู้กำกับเขา
นะฮะ
เอามาให้เราร้องเลย เพราะว่าเป็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยเฉพาะ
อื
เพราะเป็นเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ด้วย
ม
แล้วก็เรื่องราวความความเนื้อหาของเพลงนี้ก็จะเกี่ยวกับคำสัญญา
ครับ
ที่พระเอกมีให้กับนางเอกอะไรเงี้ยครับผม
อืมครับผม
ครับผมก็จะเล่าเรื่องราวต่างๆในในเรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็มาสู่ในบทเพลงเพลงนี้ด้วยครับ ในแต่ละคำในแต่ละในแต่ละประโยคที่เนื้อเพลงสื่อสารอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ครับผมสองอย่างเนี้ยการแสดงภาพยนตร์นะฮะกับการร้องเพลงเต๋าคิดว่าอันไหนที่บอกมันมันมันยากกว่ากันครับเต๋าครับ
ผมคิดว่ามันก็ยากพอๆกันทั้งสองสองสองอย่างนะครับแล้วก็อยู่ที่บทอยู่ที่
ครับ
character ของหนังแล้วก็ของตัวละครด้วยมากกว่าครับ
อื มครับผมแล้วการเล่นดราม่านะครับเป็นอารมณ์แบบ อย่างเงี้ยครับคิดว่าคิดว่ามันมันมันแสดงอารมณ์ออกมายากไหมฮะ
ก็ก็ ต้องทำการบ้านเหมือนกันครับ ก็ยากเหมือนกันแล้วก็
ต้องการว่า ครับ
ต้องเล่นให้แบบผู้กำกับพอใจด้วยว่า เอ้ย อารมณ์ประมาณนี้นะเขาความเขาต้องการความรู้สึกประมาณนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมแต่มันก็เป็นเรื่องท้าทายดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมอ่ะโอเคแล้วแนวดนตรีของสัญญารักนี่แหละฮะแนวดนตรีนี่เป็นเป็นเป็นยังไงฮะ
แนวเพลงก็จะเป็นป๊อปร็อกครับ
เป็นพ็อปร็อกนะฮะ
ป๊อปร็อกเลยฮะ
ครับผมก็ถือว่าแบบมันไม่ได้เป็นเพลงที่แบบว่าเศร้าอะไรเลยไม่ได้เศร้ามากใช่ไหมฮะ
ไม่ได้เศร้ามากครับ ก็เป็นเพลงเกี่ยวกับ
อ๋อ
คำสัญญามากกว่า
ครับผม
ครับผม
อ่าโอเคนี่ก็เป็นซิงเกิลล่าสุดของเต๋านั่นเองนะฮะเอ่อเพลงเพลงนี้เนี่ยนะครับเอ่อต้องไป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  ดาวน์โหลดอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
มีครับมีครับมีแน่นอนนะครับผมดาวน์โหลด
มีใช่ไหมเออผมนึกว่าต้องรอฟังในในในของภาพยนตร์อย่างเดียวก็คือดาวน์โหลดอะไรอย่างงี้ก็มีใช่ไหมฮะ
มีครับมีครับ
ครับผมต้องต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็ ง่ายๆเลยฮะ เข้า ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม ก็เข้าไปโหลดได้แล้ว
ครับ
หรือว่าใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์อยู่เนี่ย True Move นะครับ หยิบขึ้นมาเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็กด
ฮะ
สอง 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 สี่ตัวโทรออก แล้วก็บอกชื่อเพลง แค่นั้นก็ได้เพลงนะครับ
อ๋อกดไปที่สองสี่ตัวแล้วก็ไปบอกชื่อเพลงเขาได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่กดโทรออกนะครับ แล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลย
อ่าโอเค
ก็ ขอเพลงสัญญารักครับเรียบร้อยเขาก็โหลดให้เลยอะไรเงี้ยครับ
<chuckles> ครับผมอ่ะถ้าอยากจะอินกับเพลงนี้มากๆก็ต้องไปดูภาพยนตร์ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้วันแรกก็เข้าโรงฉายกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่ะโอเคก็ให้กำลังใจกับเต๋าด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนเรื่องราวในการติดตามช่องทางอื่นๆครับติดตามเต๋าอะไรอย่างเงี้ยต้องต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่ภาค มีทาง Facebook นะครับของ เอ เอฟ Channel
ครับ
ครับผมก็เข้าแฟนเพจของ เอ เอฟ Channel เลยครับ หรือว่าใครที่จะตาม Twitter หรือ Instagram นะครับผมก็มีครับผม ก็คือเต๋าเพียงพอ
ครับ ผม
T A O P H I A N G P H O R ครับ
อ่าโอเคก็ไปติดตามกันได้นะครับก็เป็นศิลปินเป็นคนรุ่นใหม่ที่น่าติดตามทีเดียวนะครับอ้าวโอเคขอบคุณมากๆเต๋าที่มาคุยกันวันนี้ที่
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
HFM นะฮะรู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองแล้ว
ครับ
นะฮะก่อนหน้านี้ก็มาคุยกันเรื่องซิงเกิลที่แล้วเนาะ
อย่าทำให้รัก
อ่าอย่าทำให้รักตอนนี้ก็อย่าทำให้รักก็โอ้โหติดชาร์ตของเรามาหลายสัปดาห์ทีเดียวนะครับเป็นเพลงเพราะทีเดียวนะครับแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวจะมีผลงานดีๆแบบนี้ให้เราได้ติดตามกันต่อไปนะครับ
ครับ โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ครับผม
ครับขอบคุณเต๋าครับ
ครับพี่ภาคครับขอบคุณมากคัรับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ และนี่คือสัญญารักนะครับเต๋าเศรษฐพงศ์ของเรานั่นเองนะฮะ